ในหน้าประวัติศาสตร์ล้านช้าง มีการบันทึกถึงสตรีผู้หนึ่ง ที่ชื่อของเธอยังคงเป็นปริศนา พระนางเจ้าแก้วพิมพา นางเป็นพระธิดาในราชตระกูลพระเจ้าสามแสนไทย ปรากฏหลักฐานเพียงบางฉบับ แต่กลับถูกโยงว่าอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายในราชสำนัก หลังปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา กษัตริย์ล้านช้างถึงเจ็ดพระองค์ ถูกปลด ถูกลอบปลงพระชน หรือสิ้นพระชน อย่างน่าสงสัย เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้ มีการเอ่ยถึงพระมหาเทวีผู้กุมอำนาจหลังบัลลังก์ บางตำนานระบุว่า เธอคือพระนางแก้วพิมพา หญิงผู้มีอำนาจสั่งชี้ชะตากษัตริย์ หากไม่พอพระทัยก็สั่งกำจัดอย่างโหดเหี้ยม แต่ความจริงยังคงไม่ชัดเจน นักวิชาการจำนวนมากตั้งข้อสงสัย พระนางแก้วพิมพาคือผู้กุมอำนาจจริง หรือเป็นเพียงสตรีสูงศักดิ์ที่ถูกประวัติศาสตร์ตีความผิดพลาด แม้ข้อเท็จจริงยังคงคลุมเครือ แต่เรื่องเล่านี้สะท้อนภาพของสตรีผู้มีบทบาทในเกมการเมืองแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเดียวกับราชินีอีกหลายพระองค์ที่เคยทำให้บ้านเมืองระสังระสาย และนี่คือเรื่องราวของพระนางเจ้าแก้วพิมพา มหาเทวีผู้ลึกลับ หนึ่งในปริศนาที่ทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ล้านช้าง